ใคร โอ้ ขอไม่เล่นได้ไหม
ได้ได้
อยากให้วันพรุ่งนี้ เธอรับรู้และเข้าใจ ที่ว่ามีใคร ที่พร่ำเพ้อ คืนที่ดาวตั้งฟ้า เอา อยากร้องท่อนแรกๆอ่ะ
เอาจีไหมจุยจีจะได้สูงหน่อย
นี่จีอะ
อ่ะพี่เล่นได้เหรอ
เพลงตีมเหรอ
เหรอ
ร้องดิ
พี่เล่นได้เหรอ
เล่นได้เล่นได้ ร้องยังไงนะ
บน
ร้อง
ที่ไหนนะ
ทางเดิน
บนทาง
เล่นดิเล่นก่อน
ไม่อยากให้ร้องขนาดนั้นเลยรู้หนึ่งสองสาม บนทาง
อ่ะห้าสี่
5 4 3 2 1บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคความงามมากมายเหลือเกิน
อาจจะล้มต้องให้น้ำมาร้องอันเนี้ยอาจจะล้มเป็นผู้ชายร้องผู้ชายให้หน่อย
อ่าฮะโอเค อาจจะล้มจะมีน้ำตาเฮ้ยไม่ใช่อาจจะล้มแต่จุดหมายเว้ย
อาจจะล้มเอาแต่จุดหมาย
พอเห็นน้ำตาแล้วนี่เหนื่อย
โอเคโอเคมาห้า
บนทาง
บนทางเดิน
บน
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง อุปสรรคความงามมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่ คว้า อาจารย์
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ โอ้
ใครจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทาง ที่เลือกเดินสักวันจะเป็น
อย่างฝันใฝ่ จะ ทำไม่ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน จะไปเป็นดาวโดดจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า
ที่ไหน
ไปคุยคว้า
เออเพลงปีเราไม่ได้
จะไปเป็นดาว จะไปเป็นดาว
จะไปเป็นดาว
เจเล่นอะไรเป็นบ้างเจเล่น love song ได้ไหม Here I'm the world
ไม่ได้ ขอสมุดขอที่เขาไม่ให้
เขาเอารองเท้าจันไปซ่อมอะที่มันขาด
จริงเหรอ
อยากเล่นเบสเป็นอ่ะถือดิ หูหนักมากเลยอ่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาพบกับวง AF11 หญิงล้วนนะคะ
เอาเจไม่ซ้อมเหรอซ้อมปะ
ซ้อมตอนแกว่ายน้ำกันแล้วแต่เดี๋ยวซ้อมอีกทีทำไม
เดี๋ยวตีอยากตีกลอง
พยายามจะทำวิธีต่างๆที่เธอ
ได้
เธอยังคิดถึงฉันไหม
ไม่ แล้วแต่เลย
เมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน
โอ้
รู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไร น้ำตามันก็ไหล
ออกมา
ออกไป
ออกไปเหรอ
ล้อเล่น
เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้
แบตจะหมดอ่ะ
เธอ
เสียบ
และฉั
แผ่นดินไดแทนน้ำเลย
น
อ๋อ
จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านคืนเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ โอ้ มากกว่านั้
มากกว่านั้น
น ยิ่งมีกันและกันมาแค่ไหน
มากแค่ไหน
มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอรักตลอดไป นะ แค่เธอกับฉัน
จักรจันทร์ขอไมค์ ซ้อมบ้าง
อ่ะ
ตีกลองใช่ไหม
พี่เต้น